สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
ผมโอจากสิทธิ์ Channel ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพกันเลยโบ
สยามครับสยาม
ใช่ครับวันนี้มีงานเปิดตัว Yamaha Fazzio นะครับที่สยามสแควร์นะฮะ
วันนี้เรามา test ขับดูแล้วก็จะมาดูรถกันว่ารถใหม่เป็นยังไงหน้าตาแบบไหน
ใช่ครับ
เห็นเขาบอกว่าดียังไง
อือฮึ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอนนี้เราอยู่กับ Fazzio ที่เขามีการแต่งนิดหน่อยมาให้เราดูกันนะฮะมาที่ส่วนไฟหน้ากันก่อนฮะจุดตกแต่งพิเศษที่เขามีมาให้ก็คือแก๊ปสีส้มๆเนี่ยแหละตัวโรงงานเดิมๆ standard จะไม่มีแก๊ปนี้มาให้แล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างนะฮะ อันนี้จะเป็นจุดของไฟเลี้ยวอ่าไฟเลี้ยวเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูไหมยังเป็นไฟหลอดอยู่แล้วเขาก็จะมี ตัวแก๊ปพลาสติกเป็นกรอบมาให้นะสวยงามใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์เพิ่มเติมตกแต่งมาตรงนี้อ่าเห็นไหม
อันนี้คือตัวแต่งนะ
ตัว standard จะเป็นสีดำล้วนนะฮะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ต่อมากันที่เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์เนี่ยดูจากหน้าจอแล้วจะโค้งๆเป็นวงรีจริงๆไม่ใช่จอแสดงผลมีแค่นี้สี่เหลี่ยมๆตรงนี้เองนะฮะแต่ก็สวยงามดีถือว่าลงตัวนะครับเพราะว่ารถทั้งคันเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้หมดแล้ว
โอ
ทีนี้เรามาดูที่
้
ฟังก์ชันที่เขามีให้แล้วกันหน้าจอนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะฮะแต่เป็นแบบ negative พื้นดำตัวหนังสือขาว
อ่าฮะ
มีปุ่ม เปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้ อ่าเริ่มจากหมวดแรกนะฮะจะเป็น โอ ดี โอ คือระยะทางทั้งหมดของรถคันนี้ยังไม่วิ่งนะครับศูนย์โลนะฮะ แล้วก็มีมีทริปด้วยอ่าแอบวิ่งมาแล้วครึ่งครึ่งกิโล ศูนย์จุดห้า อีกหนึ่งมีนาฬิกาด้วยจ้า ตอนนี้ประมาณบ่ายสามสิบสามซึ่งเวลาตรงนะฮะ แล้วก็มีแบตเตอรี่วัดโวลต์ได้ด้วยเอาเด้สิบสองจุดสี่โวลต์
หยุดก่อน รถแม่บ้าน นี่รถแม่บ้านนะครับ
ใช่ มันเป็นมาตรฐานของ Yamaha นะวัดโวลต์เนี่ย
โอ้โห มันเยอะขนาดนี้เลย
ใช่มีหลายๆรุ่นที่เขาติดมาให้เลยจากโรงงานนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นการแสดงกิโลนะฮะความเร็วของรถแล้วก็จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ในตัวถังส่วนโดยรอบของแฮนด์เนี่ยก็จะปกติพวกสวิตช์ไฟอะไรก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแตรซึ่งไม่กดอยู่ในงานแล้วก็มี
อ่าฮะ เฮ้ยมี idling stop
ใช่สามารถสตาร์ทรถได้ด้วยนะฮะ
เย้สุดอ่ะ
สตาร์ทไฟฟ้านะครับในงานเนี่ยเขาจะไม่เปิดรายละเอียดนะฮะแต่ว่าเราผมเห็นสองตัวแล้วตัวที่เรา test ได้อะจะเป็นสวิตช์แบบ keyless ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์กุญแจปกติ
อืม
อ่ากุญแจแบบนี้เลยเสียบปุ๊บ เปิดทางขวาเนี่ยก็คือเปิดเครื่องนะฮะ on ไฟแต่ถ้าบิดไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นการเปิดเบาะแบบนี้
อ๋อ
ปึ๊บเปิดออกมานี่คือใต้เบาะนะครับใหญ่โตมโหฬารตะการตามากถังน้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีกล่องพิสดารอยู่กล่องหนึ่งเราเปิดให้ดูได้มันคืออะไรก็ไม่รู้อะเหมือนกล่องไฟเลย อะไรไม่รู้แหละหรือว่าเขาสามารถที่จะ modify ได้นะ อยากให้แรงเปลี่ยนกล่องอะไรอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยอย่างนั้นแล้วเหรอเดี๋ยวนี้รถ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่มีข้อมูลต้องขออภัยด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะเขามีสติกเกอร์บอกเลยว่าคันนี้มีระบบเทคโนโลยี Yamaha Connected นะฮะแสดงว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับเนื่องจากคันนี้เป็นรถ
อ่าฮะ
รถแม่บ้านรถ family ครอบครัวมีที่เก็บของแล้วก็มี outlet สิบสอง โวลต์แต่ว่าคุณต้องหาตัวแปลงมานะก็จะเป็นคล้ายๆช่องจอดที่จุดบุหรี่นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์แล้วก็จะมีที่แขวนของกับข้าว อ่าเอาถุงแขวนไปได้เลย
นี่นี่นี่มาอีกจุดหนึ่งตรงนี้นี่โอ้โห
อันนี้มีที่แขวนของใต้เบาะด้วยตรงนี้
สามารถแขวนแกงได้สองจุดนะครับ
ใช่
โอ้สุดยอดครับเอ้ยไปมีนี่ด้วย
มีสตาร์ทเท้ามาให้นะฮะ
สุดยอด
ใช่เวลาแบตเตอรี่หมดเนี่ยแล้วเราไม่ได้รู้ว่ารถมันเตือนแล้วหรือไม่สังเกตเนี่ยงานเข้าประจำนะฮะซึ่งผมก็เคยเป็นนะ
โอ้โหไฮไลท์มากเลย
มีสตาร์ทเท้าให้โช้คอัพเดี่ยวล้อแม็กขอบสิบสองนิ้วโดยรวมก็ประมาณนี้ให้ยางติดรถเป็นดันลอปด้วย นะครับส่วนรายละเอียดหลักๆเนี่ยเดี๋ยวเรารอได้รถมาก่อนค่อยรีวิวกันอีกทีหนึ่งวันนี้เราให้ดูคร่าวๆกันในงานนะฮะ
ดูคร่าวๆก่อนเป็นน้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรีวิวละเอียดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ test drive กันดีกว่าว่าเวลาขี่แล้วเป็นยังไง ไปขับแล้วเป็นไงบ้างครับ
เอาจริงๆนะนะ
อ่าฮะ
ขับง่าย
โอ้โห
control ง่ายมากมีจังหวะที่เป็นช่วงทางตรงปกติหลุดจากโค้งปุ๊บมีทางตรงสั้นๆ
อ่า
อัตราเร่งถือว่าทำได้เกินคาดถึงความจุมันจะแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะฮะ
ครับผม
แต่ถามว่าเพียงพอไหมกับการใช้งานในเมืองเพียงพอนะฮะ
อ่าฮะ
อัตราเร่งถือว่าทำได้ดีเกินคาด
โอ้โห
แล้วก็ control รถง่าย
อ่า
ขี่แล้วดูรู้สึกว่าทันสมัยเพราะว่าหน้าจงหน้าจออะไรก็เป็นดิจิตอลหมดเลย
อืม
ที่เก็บของก็เยอะ
อ่า
ตกลงเมื่อกี้เราไปลองขับหรือเราลองใช้งานจริงข้างนอกวะ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างครับระบบเบรก
ระบบเบรกดีระบบเบรกดีซึ่งตอนนี้เขาให้ลองขี่เนี่ยเขาไม่บอกว่าระบบเบรกของรถคันนี้เป็นแบบไหน
อืม อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เพราะว่างานเขายังไม่เริ่ม
อ่า
<laughs> ตอนนี้เราเป็นช่วงของให้สื่อมวลชนเนี่ยมาลองขี่กันก่อนเลย
อ่าครับผม
อ่าฮะให้เราเซอร์ไพรส์ก็ตอนนี้เขาเปิดงานอีกทีหนึ่ง
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อว่าข้างในเขามีอะไรตื่นเต้นบ้างมีอะไรขายบ้างหรือมีอะไรให้โชว์นะครับสำหรับรุ่นนี้
ก็จบไปแล้วบอกกับการพาชม Yamaha Fazzio นะฮะ ในงานเปิดตัวแล้วก็มีรุ่นต่างๆให้เราได้ลองทดสอบกันด้วยนะครับและก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ Thai Yamaha Motor นะครับ
โอ้โหไม่มีเขาเรามาไม่ได้
ใช่ครับแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะฮะก็คือ
สาธุวัฒนกิจนะครับตัวแทนจำหน่าย
อือฮึ
Yamaha นะครับอยู่ที่สาธุประดิษฐ์นะครับแยกสาธุแวะไปซื้อกันได้นะครับ
อือฮึ
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตอนหน้าไปเรียนมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นจริงๆของการสยามนะบอก